นมในช่วงเวลาที่เราทำ fasting ทานได้ไหม โปรตีนเวย์โปรตีน shake โปรตีนผงเนี่ยเราสามารถทานได้ไหมในช่วงเวลาที่เราทำ fasting แล้วคอลลาเจนล่ะ อันนี้ก็มีหลายๆคนนะคะ inbox เข้ามาถามตาลว่าช่วงที่เราทำ fasting คอลลาเจนทานได้ไหม สวัสดีค่ะ น้ำตาลนะคะ น้ำตาลเปลี่ยนหุ่นพังให้ปังได้ Healthy สายชิลกินยังไงก็ไม่อ้วนสำหรับคลิปนี้นะคะ เราจะมาคุยกันในหัวข้อ เคล็ดลับช่วง fasting กินยังไงให้ผอมลง หลายคนนะคะยังมีความเข้าใจผิดว่าช่วง fasting เนี่ยคือการไม่ทานอะไรเลย เพราะว่าเรายังมีความเข้าใจว่า fast เนี่ยมันหมายความว่าอดอาหาร แต่จริงๆแล้วรู้ไหมคะว่าช่วง fasting เนี่ยเราสามารถทานได้ แต่สิ่งที่เราสามารถทานได้นะคะ มันจะต้องไม่ไปกระตุ้นการสะสมไขมัน สิ่งที่เราทานแล้วมันไม่ไปกระตุ้นการสะสมไขมันเนี่ยจำง่ายๆมี2ข้อนี้ค่ะ ข้อแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราทานมันจะต้องไม่ให้พลังงานค่ะ อาหารที่เราทานแล้วให้พลังงานก็คือโปรตีน คาร์โบไฮเดรต ไขมัน เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราทานเข้าไปเนี่ยมันจะต้องไม่มีส่วนประกอบของคาร์โบไฮเดรต โปรตีน ไขมันแล้วก็น้ำตาลค่ะ นมในช่วงเวลาที่เราทำ fasting ทานได้ไหม นมมันก็มีส่วนผสมของโปรตีน ไขมันแล้วก็น้ำตาล เพราะฉะนั้นนมนะคะช่วง fasting ควรจะหลีกเลี่ยง แล้วโปรตีนเวย์ล่ะ อันนี้เป็นคำถามยอดฮิตเลยใช่ไหมคะว่าโปรตีนเวย์โปรตีน shake โปรตีนผงเนี่ยเราสามารถทานได้ไหมในช่วงเวลาที่เราทำ fasting เวย์ก็คือโปรตีนเช่นกันค่ะ โปรตีนก็คือสารอาหารที่ให้พลังงาน แล้วคอลลาเจนล่ะ อันนี้ก็มีหลายๆคนนะคะ inbox เข้ามาถามตาลว่าช่วงที่เราทำ fasting คอลลาเจนทานได้ไหม คอลลาเจนมันก็คือโปรตีน โปรตีนก็ให้พลังงานนะคะ เพราะฉะนั้นช่วงเวลาที่เราทำ fasting key ข้อแรกเลยนะคะ สิ่งที่เราทานจะต้องไม่ให้พลังงาน นม เวย์ คอลลาเจนนะคะ พวกนี้ก็ให้พลังงาน เพราะฉะนั้นในช่วงเวลาที่เราทำ fasting ก็ควรหลีกเลี่ยงนะคะ ถ้าให้ปลอดภัย 100% ตาแนะนำให้ทุกคนอ่านฉลากโภชนาการ ถ้าเกิดสมมุติว่ามันมีส่วนผสมของโปรตีนคาร์โบไฮเดรตไขมัน นั่นแสดงว่าในช่วงเวลาที่เราทำ fasting นะคะ เราทานสิ่งพวกนี้เข้าไป มันจะไปขัดขวางการใช้ไขมันนั่นเองค่ะ ข้อที่2นะคะ ข้อที่2คือสิ่งที่เราทานเนี่ยมันจะต้องไม่ไปกระตุ้นการสะสมไขมัน เครื่องดื่มบางชนิดนะคะ ถึงแม้ว่ามันจะมีศูนย์แคลอรี่ไม่ให้พลังงานก็ตาม แต่ว่าในเครื่องดื่มบางชนิดมันจะมีส่วนผสมของสารให้ความหวานบางตัวที่มันไปกระตุ้นการสะสมไขมัน อย่างเช่นซูคราโลสนะคะ ไซลิทอล แอสปาร์แตม มอนโทรเดกตินนะคะ แล้วก็มอนดิตอนค่ะ สารให้ความหวานเหล่านี้เนี่ยมันจะไปกระตุ้นการสะสมไขมันค่ะ แล้วสารให้ความหวานอะไรล่ะที่เราสามารถทานได้ แล้วไม่ไปกระตุ้นการสะสมไขมัน ก็อย่างเช่นพวกหญ้าหวาน อิริทริทอลนะคะ อินูลินหรือว่าสารสกัดจากหล่อฮังก๊วยสารให้ความหวานเหล่านี้นะคะ มันจะไม่ไปกระตุ้นการสะสมไขมัน เพราะฉะนั้นคนที่เป็นเบาหวานก็สามารถทานสารให้ความหวานเหล่านี้ได้เช่นกันค่ะ แต่มันจะมีข้อควรระวังนะคะ อยากจะให้ทุกคนระวังก็คือ เวลาที่เราไปซื้อสารให้ความหวานหรือเราไปซื้อหญ้าหวานนะคะ ให้เราลองพลิกอ่านฉลากโภชนาการดู เพราะว่าบางทีนะคะหญ้าหวานบางตัวมันจะไม่ใช่หญ้าหวาน 100% บางทีมันจะมีส่วนผสมของหญ้าหวานบวกซูคราโลส เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสมมุติว่าเรานะคะทานเข้าไปเนี่ยมันก็จะทำให้ช่วงเวลาที่เราทำ fast เนี่ย fasting ในช่วง fast มันทำให้เรา fast แตกได้เช่นกัน เพราะฉะนั้นนะคะถ้าอยากจะให้ปลอดภัย 100% เวลาที่เราไปซื้อหญ้าหวาน เราก็ควรจะพลิกอ่านฉลากโภชนาการ ลองเอาเทคนิคนี้ไปปรับใช้ดูนะคะ ถ้าใครชอบความรู้ดีๆแบบนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ตาลด้วย กดแชร์ไปให้คนที่คุณรักได้เลยนะคะ เผื่อเขาต้องการที่จะลดน้ำหนัก แต่ว่าไม่รู้จะต้องเริ่มต้นยังไง ไม่รู้ว่าจะมีวิธีการลดน้ำหนักแบบไหน ก็สามารถกดแชร์ไปให้คนที่คุณรักได้เลยนะคะ สุดท้ายนี้ตาลก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนค่ะ ไว้เราเจอกันคลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย